ค่ะเพื่อวันนี้เราจะมาทำ5อันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูอันดับที่ 5 กันก่อนเลยเนาะ ก็จะเปิดเพลงไว้แป๊บนึงนะ เพลงนี้ โอเคนะคะ นะคะก็จะเป็นอันดับที่5นะคะ ก็แบบว่า เราก็เปิดไฟฉายไว้แล้วคราวนี้มันแบบสะท้อนแสงได้ดีมากเลยนะ เห็นไหม เฮ้ยไฟฉายมันร้อนมากเลย โอเคนะคะ ทำไมมันร้อนอย่างนี้ เราจะใช้ไม้ดันเลย โอเค โอเค ได้ละ ก็เพิ่งตื่นนะคะ เมื่อคืนดึกก็เลยไม่ทำนะคะ ความสโลว์ แล้วก็มีลายเส้นนะคะ เขียนว่า Cutie Crazy นะ เห็นไหมพอจะเห็นไหมคะ โอเคนะ เราไปดูอันดับที่เท่าไหร่4กันเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็จะเป็นอันดับที่4เดี๋ยวเราแกะออกก่อนนะคะ มันไม่ค่อยสบายนะ อุ๊ยตาย นี่นะคะ ความสโลว์ก็เลยชอบแบบว่า ตำหนิก็มี น้อยนะคะ แล้วก็สโลว์มาก แต่กลิ่นเป็นยังไงไม่รู้อะ เราไม่สบายนะคะ อ้อวันนี้ก็ วันครูนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน เราไปดูอันดับที่3กันเลยค่ะ อันดับที่3นะคะ ก็เป็นไอบูมค่ะ ก็น้องไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยให้พี่มารีวิวแทนนะคะ เห็นไหม นะคะ แม่เอ๋ย ถ้าอยากถามว่าเพลงอะไรก็ถามกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเราบอก เห็นไหมคะ ไปดูอันดับที่2กันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ ก็ไปเข้าห้องน้ำมา ก็ เรามาดูอันดับที่2กัน อันดับ2นะคะ ก็ จะเป็นซอฟต์โรเบสสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็ มาตำหนิเยอะมากเลยอะ แล้วก็นุ่มสโลว์นะคะ มันก็มีลายเส้นอยู่ คือไม่เห็นอะช่างมันเถอะเพราะต้องปีด้านหลัง ไปดูอันดับที่1กันเลยค่ะ อันดับหนึ่งนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าอันดับเท่าไหร่นะ1หรือ3น่าจะ1นะคะ โอเค มันสโลว์ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย